เมื่อซ้อพลอยมาเปย์ดาวน้อนโก้
มาดิ พร้อมละ อุ้ย หัว
เก็บสีให้ดูหน่อย
ขอบคุณครับซอพลอย อีก800ดวงขอบคุณครับซอเอ้ย เกินเก็บสี่ได้เลยคนดูเกินจะวันเกิดเต็งมาแจกตังค์ว่ะเฮ้ยคนดูเสียเอ้ยต้องเรียกซอต้องซอเสียไม่ได้ต้องซอมาเปย์ว่ะคนดูซอมาเปย์ว่ะได้เขาขอเก็บสี่ก็จัดให้ซะน้อยซอขอเก็บสี่ อุ้ย อุ้ย หลอดแต่ว่า เก็บสี่เก็บสี่ ขอแค่อย่าโดนหลอย โอ้ยแม่งกระจายกระจายอยู่กันหลายทางเกิน โอ้ลากเบาไป
อยากเห็นพี่โก้หน้าขาวไหมทุกคนนน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอบคุณอีก 8,000 ดวงครับ ขอบคุณครับซอเกินเดี๋ยวเก็บสี่ก่อนไม่เอาได้เขาไม่เอาได้เขาไม่เอาอยู่ขึ้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับซอ ไม่เอาไม่เอาหน้าขาวไม่เอาเด้อไม่เอาไม่เอาหน้าขาวไม่เอานะแล้วมันเป็นอะไรมันคันอย่างเนี้ยน้ำก็อาบคันได้ไงเนี่ยโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคุณดูไม่เอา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 ครับไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาขอบคุณครับซอไม่เอาไม่เอาเด้อไม่เอาหน้าขาวไม่เอาเด้อไม่เอา โอ้ยแม่งเอ้ยนึกว่ามีลูกซอง ตายตาย โอ้ขอบคุณอีก1,000 ดวงครับซอ ไม่เอาไม่เอาไม่
หน้าขาวหรือเต้นดี 5555
เต้นหน้าขาวไม่เอาไม่เอา ไม่เอาทั้งสิ้นอ่ะไม่เอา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 ไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้นตีหัวไม่ได้นะนี่ เขาหนีนี่ สามหัวไปก่อนละกันเอา แต่เกมหน้าเอ้ยบินหน้าบินหน้า แล้วมันคันอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวมันคันอะไรวะ ยุงก็ไม่มีน้ำก็อาบคันได้ไง แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย น้ำก็อาบคันได้ไง เออมันคันขาได้ไงวะไม่เต้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เต้นนะ ขอบคุณอีก 1,000 ดวงครับซอ
ไม่สี่หัวเท่ากับหน้าขาว
หนึ่งหัว สองหัว สามหัว ตัวเดียวตัวเดียว สี่หัว ตามสัญญานะครับตามสัญญานะครับตามสัญญานะครับ สี่หัวชิวๆนะขอสี่หัวมาพี่ก็จัดให้ดิแบบง่ายๆแบบชิวๆแบบ easy easy อ่ะเอาดิ โอ้โห38ทางมันโจมตีผมละ มาดิ ตาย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 อย่างงี้ตายตายตาย
何？お前はもう死んでいる。
เอาไปก่อนหนึ่งหัวโอ้โห
First blood.
เต้นไม่เต้นครับไม่เต้นครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เต้นครับไม่เต้นครับทุกคนไม่เต้นครับไม่เต้นไม่เอาไม่เอาไม่เต้นครับไม่เต้นซ้อหนองคายก็ดูซ้อหนองคายมาปี
First blood.
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เต้นครับ no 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้หน้าขาวอะไรอ่ะโอ้ไม่เอา สิวมันจะขึ้นแค่นี้ก็ขึ้นแล้วนี่ ตายอีกแยะโอ้มันคันขาอะไรวะเนี่ย ตัดแม่งทิ้งในขาที่หายคันไม่หยุดแม่งเอ้ยยุงก็ไม่มีมันคันขาอะไรวะน้ำก็อาบอุตส่าห์ไม่ได้อาบมาตั้ง7 วันเพิ่งมาอาบวันนี้มันจะคันได้ไงวะ มันเป็นอะไรวะเนี่ยน้ำก็อาบ โอ้โห รางวัลสี่หัวโอ้ ขอบคุณครับซ้อไม่เป็นไรได้เยอะละ โอ้โหมันดุดันอะไรกันมาแต่ไหนวะ
สะรางวัลสี่หัว
โอ้โห โอ้โหมาดิ มาดิ มาดิ โอ้ไม่ตายเหี้ย อาคิวหัวแข็ง เหี้ยอาคิวหัวแข็งคนดู มาดิ
First blood. Double kill.
มาดิ มาดิ มันคมจริงๆถ้าแพ้เต้นไว้ไม่เอาไม่มีทางครับ no no way ไม่มีทางเต้นหรอกครับ เฮ้ยขอบคุณซอฟพอยครับอีก990ดวงหน้าขาว 20,000 ดาวโอ้ โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย
First blood.
โอ้ย
หน้าขาวเท่ากับ20,000ดาว
แม่ต้องทำใช่ไหมแม่งผมต้องทำจริงใช่ไหมคนดู แม่งเอ้ย ช่วงนี้ มีแต่ขาดตกบกพร่องด้วยสู มีแต่อะไรแพงๆในช่วงนี้ยุคแบบหิวอ่ะ ก็โดนบิดว่ะกลัวแบบจะมาหลอกให้ผมท้าปุ๊บแล้วบิดนี่ผมกลัวซีพอยบิดว่ะคนดู อยากได้อยู่20,000 ดวงอ่ะแต่กลัวเจอบิดอะดิ กลัวเจอบิดอะดิ เอ้ย มาดิ โอ้โห
First blood.
หอมแก้มอะไรโอ้หน้าขาว20,000 ดวงว่ะกลัวเจอบิดว่ะคนดู ถ้าบิดมาหอมแก้มมาต่อยโอ้ เกินโอ้โหอีก500 ดวงขอบคุณอีก500 ดวงครับซอเอาไงดีวะคนดูหนาวก็หิวอ่ะคนดูแม่งเอ้ย พอเลิกเล่นเกม กล้องใหญ่ๆด้วยเอาอันนี้ไม่ใหญ่อันนี้ไม่เต็มหน้าเนี่ยไงก็ได้วะคนดู
กล้องใหญ่ใหญ่ด้วย
ได้รอแป๊บนึง
1 hour later.
มาละ กลัวโดนบิดว่ะคนดูไม่เต้นครับไม่เอาหน้าขาวอย่างเดียวพอหน้าขาวอย่างเดียวพอโอเคนะหน้าขาวอย่างเดียวพอนะนี่นะ มีลิปโอ้ไม่เอาไม่เอาแป้งอย่างเดียวพอไม่เอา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  แค่แป้งก็จะตายแล้วขอบคุณอีก500 ดวงครับซอขอบคุณครับโอ้ยวันนี้วันเกิดซ้อทำไมซ้อรวยจังวะคนดูเขามีแต่
มีลิปแถมก็ดีนะ
ปกติเขามีแต่แบบจะเอาของขวัญมาเกิดนี่อยู่ดีนี่เจ้าของวันเกิดมาเอาของขวัญมาให้นี่งงนะนี่เอาเลยนะ ไปละ เอาดวงเอาดาวก่อนหิวดาวอ่ะช่วงนี้ โอเคนะบึ้มเดียวพอนะ เอาเลยนะ1 2ครับถอดหูฟังก่อน นี่นะนี่แป้งเห็นแป้งไหม
お前はもう
บึ้มเดียวเลยนะ1 2 3
死んでいる。
และ <coughs> ทำแล้วนะไม่เอ้ยสำลักแป้ง มา ไหนดาว ไหนดาว โอ้อะไรอ่ะ10 ดวง ดูทั่วคนดูดูทั่ว ดูทั่ว อะไรอ่ะไหน20,000 ดวงอ่ะอุตส่าห์ทำแล้วเนี่ย
อะ
โอ้ดูทั่วคนดูโอ้แป้งเขาจมูกอีก เฮ้ย
จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับซอเชี่ยรวยงานนี่รวยขอบคุณครับ 35,490 ดวงนะครับขอบคุณซอพลอยนะครับโอ้โหรวมๆกี่ดวงแล้วเนี่ย 50,000 กว่าดวงแล้วมั้งนี่ขอบคุณนะครับโอ้ปกติเขามีแต่แบบคือเราต้องให้ของขวัญวันเกิดไงรอบนี้เขามาให้แบบโอ้เอาเกินคนดูแฮชแท็กซอพลอยหน่อยแฮชแท็กซอพลอยหน่อยเอาแฮชแท็กซอพลอยหน่อยอะ แฮชแท็กหน่อยซอพลอยเอาพิมพ์มาแฮชแท็กซอพลอยหน่อยเดี๋ยวเกิน เป็นเข้าจมูกด้วย ไป เออไปดีกว่าไปดีกว่า ขอบคุณซอพลอยด้วยคนดูพรุ่งนี้วันเกิดพรุ่งนี้วันเกิดซีพลอยนะครับทุกคนพรุ่งนี้วันเกิดซีพลอยนะวันที่20มิถุนายนนะครับทุกคนก็พลอยก็น่าจะไลฟ์แหละก็อย่าลืมไปส่งดาวให้พลอยนะตอนนี้ผมไม่ส่งคืนแล้วนะไม่มีตังค์แล้วนะไม่ส่งคืนแล้วนะไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาวจากทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณดาวจากซอพลอยนะครับก็ Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับซอพลอย ไปแล้วหนีคนดูแล้ว